สวัสดีค่ะพี่ปาสุปะลา ทัมมานะพี่ปาจะมาอัปเดตงานแหวนให้นะคะอ่ะก็จะมีงานมุกนะคะงานมุกรุ่นนี้จะอยู่ที่450 บาทนะคะเอามาลดราคาจาก650เหลือ450อันนี้ไซส์56นะคะลูกค้าไซส์56 450 บาทนะคะงานมุก แล้วก็งานแหวนทับทิมนะคะนี้ free size นะคะ free size นะคะรุ่นนี้ free size รุ่นนี้550นะคะลูกค้า550จาก550นะคะอ่ะอันนี้วงนี้ก็สวยนะลูกค้าอันนี้ก็สวยเนี่ยนี่550นะคะไม่ชุบเพิ่มนะคะ อันนี้550นะคะไม่ชุบเพิ่ม ไซส์54ค่ะ550ค่ะ550สวยนะ54 550เนี่ย550นะคะ อันนี้งานพี่ปาไม่ได้ไปชุบเพิ่มนะคะนี่550นะคะ อย่างงานชุบเพิ่มวงนี้นะคะวงนี้พี่ปาขายอยู่850นะคะพอดีเอามาลดราคาก็เหลือเขาเลือกอ่ะก็คือคัดงานสวยๆที่ชุบที่พลอยหัวสวยๆขาย850 950หมดแล้วอันนี้พี่ปาลดให้นะคะเหลือ650อันนี้ก็สวยนะลูกค้า650ไซส์56ค่ะลูกค้า56นะ56สวยนะคะลูกค้า650นะคะชุบทองร้อยหนา5ไมล์ละ นี่เอามาลดให้นะคะ แหวน moonstone นะคะแหวน moonstone 550ค่ะ อันนี้มีขนหางช้างนะลูกค้าไซส์54คนไซส์54มีขนหางช้างนะ ไซส์54มีขนหางช้าง ไซส์54มีขนหางช้างนะลูกค้า อ่ะ อันนี้หยกทับทิมนะคะ free size นะคะ550 บาทนะคะ550 free size นะลูกค้าปรับเองได้นะคะ550 บาท free size หยกพม่ากับ ทับทิมอันนี้พี่ปามาลดราคานะคะเหลือ550นะคะ อันนี้เป็นหยกพม่านะคะ ไซส์53ลูกค้า53 53นะคะอันนี้งานไม่ชุบนะคะ550 บาท หยกวงนี้ก็สวยนะเอ้ยทับทิมวงนี้ก็สวยนะลูกค้า อันนี้57นะคะ57 57ค่ะ550 บาทอันนี้มีขนหางช้างด้วยนะ อันนี้550 บาทนะคะเป็นทับทิมสีทองนะคะ58ค่ะทับทิมสีทองก็สวยค่ะลูกค้าทับทิมสีทอง58นะคะ550 บาท550นะ สีนี้ก็สวยนะน้ำแดงๆนะ น้ำแดงๆนะคะลูกค้าน้ำแดงเห็นนะน้ำแดงนะคะ550 บาท ไซส์55นะคะลูกค้า55 55นี่55 550ค่ะ น้ำแดง อันนี้มูนโตนนะอันนี้ไม่มีขนหางช้างอันนี้สวยนะคะมีเป็นตาแมวเป็นสตาร์เลยนะคะนี่550นะคะ ไม่ชุบนะคะไซส์55นี่นะ55 550ไม่ชุบนะคะ ต่อไปงานชุบ อันนี้ก็สวยนะ อันนี้บ่อมกก๊อกนะคะ ก็บอก สีจะใกล้เคียงกับพม่านะคะแต่เป็น น่าจะเป็นทับทิมแอฟริกานะคะบ่อมกก๊กอันนี้1,250นะคะ บ่อจอนสัน <laughs> บ่อมกก๊กบ่อจอนสัน <laughs> คงเป็นบ่อจอนสันนะคะเนี่ยสีบ่อจอนสันนะคะนี่เป็นทับทิม ตอนแรกเข้าใจบ่อจอนสันของพม่านะคะ ไม่ใช่บ่อจอนสันเป็นของแอฟริกานะคะแต่ว่า จะเป็นทับทิมใกล้เคียงพม่าที่สุดนะคะ อันนี้1,250นะคะ ใส่58ลูกค้าสวย ชุบทองร้อยหนา5ไมล์นะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวชนค่ะหัวต่ำอะค่ะหัวต่ำหัวต่ำหัวไม่สูงนะคะ นี่พี่ปาจะมาอัปเดตงานให้ลูกค้านะคะ อันนี้ขายตรงนี้หมดก่อนแล้วค่อยรีวิวงานอื่นนะ <laughs> ลูกค้ามี สร้อยข้อมือชิ้นนี้ปกติพี่ปาขาย 2,500 นะคะเพราะว่าชุบทองร้อยหนา5ไมล์นะคะ ลูกค้าดูนะ 2,500 นะชุบทองร้อยหนานี่พี่ปามาลดให้เหลือ 1,850 มีเส้นเดียวนะ ถ้า ชุบ3อยู่ที่ 1,200 นะ อันนี้ชุบ5นะพี่ปาลดให้ 1,850 ปกติลูกค้าซื้อพี่ปา200ที่เหลือเส้นเดียวค่ะนี่ไม่ชุบเพิ่มแล้วนะคะ ไม่ชุบเพิ่มละ นี่นะ 1,850 นะจาก 2,500 แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ ชุบ3ไมล์พี่ปาลดอยู่ที่ 1,250 ถ้าลูกค้าอยากได้ชุบ3ใหม่อ่ะจะอยู่ที่ 1,250 นะ นี่นะคะชุบ3ใหม่ อันนี้ชุบ3ใหม่นะคะชุบ3ใหม่ ชุบ3ใหม่ โอเค ไอ้นี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมารีวิวเพิ่มพอดีลูกค้าไลน์มา